สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พุทธสถานภูดานไห ตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ก๊อกก๊อกนิวอยู่ที่ลานหินนะครับ แกะสลักพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ เป็นการแกะสลักงานฝีมือ บนลานหินนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือพระพุทธรูปนะครับที่ถูกสลักไว้บนลานหินนะครับ ในสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ให้ชมบริเวณรอบๆเลยนะครับ พระพุทธรูปทุกองค์เนี่ยอยู่อยู่ที่โขดหินนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ ถูกแกะสลักไว้อย่างสวยงามครับท่านผู้ชมนะครับ ด้วยงานฝีมือล้วนๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ให้ชมนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นพระนอนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อยู่สถอยู่ที่พุทธสถานภูดานไหอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ พระพุทธรูปที่ถูกแกะสลักไว้นะครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ก๊อกก๊อกนิวก็ได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับ ก็เลยพา เอฟ ซี นะครับ มาชมนะครับ พระพุทธรูปสวยๆนะครับ แกะสลักบนบนบนโขดหินเลยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นหินนะครับ เป็นหินที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ อยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่นี่ครับ สวยงามนะครับ ผมจะพาชมนะครับ นี่ครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเต่านะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ เป็นเต่านะครับ เป็นหินนะครับ เป็นหินและแกะสลักเป็นเต่านะครับ เราไปดูทางนู้นนะครับ อันนั้นก็เป็นเต่านะครับ เต่าสีน้ำเงินครับ สีมรกตนะครับ มีทางเดินแบบว่าสะดวกสบายนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะมี พระพุทธรูปแล้วก็มีนาคปก นะครับ พระนาคปกนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นหิน ก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็แกะสลักเป็นพระพุทธรูปแล้วก็นาคปก แล้วก็มีพญานาคนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ ส่วนหางก็ จะ หางพญานาคนะครับ ก็จะ โอบอ้อมนะครับ โอบกอดก้อนหิน นะครับ ก้อนนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูป ที่แกะสลักไว้อย่างสวยงามครับ นี่ครับ ตะไคร่เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตะไคร่น้ำ นะครับ ในส่วนหางนะครับ อ้อมโขดหินนะครับ เราเดินไปดูด้านหน้านะครับ ว่ามีอะไร นะครับ ตรงนี้ก็จะ นี่ครับ เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็น พระองค์ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับพระองค์ใหญ่ สวยงามมากๆครับท่านผู้ชมนี่ มาเที่ยวได้นะครับ ที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านผู้ชม นี่จะมีพระพุทธรูปล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบองค์ พระใหญ่เลย นี่ครับ สวยงาม ตามธรรมชาตินะครับ ก็เสริมแต่งมาด้วยพระพุทธรูปนะครับ สวยงามอยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ นี่ นี่นะ ก็ก๊อกนิวพามาชมครับ เป็นไงบ้างครับ สถานที่ร่มรื่นดีไหมครับ ต่อไปนะครับ ยิ่งนานนะครับ ต้นไม้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นก็ยิ่งจะ สวยงามครับ พุทธรูปแกะสลัก อันนี้ก็จะเป็นเต่านะครับ เห็นไหมครับ สวยงามสวยงามมากๆครับนี่ อันนี้เราก็จะเดินครับ เดินลงไปด้านล่างเนาะ ครับ นี่ครับทางเดินก็ร่มรื่นครับก็ เดิน สะดวกครับนี่ คนแก่หรือเด็กก็มาได้ครับนี่ แล้วก็เกาะตามนี่แหละต้นไม้นะครับ จะไม่มีราวด้านข้างนะครับ เนี่ยตรงนี้จะไม่มีราวแต่ก็มันไม่สูงนะครับถ้าตกลงไปเงี้ยก็ไม่อันตราย สถานที่ปฏิบัติธรรมภูดานไห นะครับพุทธสถานภูดานไหตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ ที่ที่เราไปดูมา พระพุทธรูปหินแกะสลัก นะครับ เราเดินลงไปด้านล่างนะครับไปลานจอดรถ นะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมภูดานไห นะครับ เดินไปลงไปด้านล่าง นะครับ เดินลงนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับจะมี นะครับทางเดินลงนะครับแบบสะดวกสบาย เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ เด็กหรือว่าคนแก่นะครับก็สามารถเดินมาได้นะครับอันนี้มีราวจับ นะครับแล้วเดิน เพราะตรงนี้สูงก็ต้องทำราวกั้นนะครับ ป้องกันเด็กและผู้ใหญ่ นะครับ ตกนะครับ เห็นไหม ร่มรื่นดีไหมครับ เย็นสบายนะครับ อันนี้เราเดินมาลานจอดรถที่อยู่ด้านล่างครับ เพราะผมจอดรถไว้ด้านล่าง นี่ธรรมชาตินะครับ น่าจะมีเห็ดเกิดนะครับบริเวณนี้นะครับผักหวานป่าก็เยอะนะครับท่านผู้ชม เห็ดก็เกิดเยอะครับเห็นไหมมีน้ำตกด้วยเสียงน้ำตกตกบนหน้าผาโขดหิน นี่ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ ดอกไม้ธรรมชาติเลยนะครับน้ำซึมมาตามลานหิน นะครับคำว่าดานก็คือนี่แหละครับเป็นลานหินนี่แหละเขาเรียกว่าดาน ดานไหนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเสียงน้ำตก มีน้ำตกนะครับตกมาจากถ้ำ นี่ครับระวังลื่นนะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ น้ำตกตกลงมา ชุ่มฉ่ำนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนั้นเป็นหินนะครับน้ำลอดนะครับ น้ำลอดท่านผู้ชม นำมาจากในถ้ำนะครับมีหินนะครับเป็นเป็นถ้ำ นะครับตรงกลางก็จะมีแบบว่าคล้ายๆว่าเป็น เป็นที่น้ำลอดนะครับ ตรงกลางมาดูตรงนี้ นี่ ทีนี้มันก็มีน้ำตกนะครับเนี่ยถ้าฝนตกเยอะๆน้ำตกคงเยอะนะครับน้ำคงไหลลงมาเยอะ นี่ครับ วันนี้ก็ ฝนตกช่วงเช้าปล่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีน้ำถ้ามีฝนตกเยอะๆน้ำตรงนี้คงตกแรงมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูป เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ นี่คือลานหิน นะครับลานหินนะครับ นี่เป็นทางเดิน นะครับ เป็นลานหินนะครับ ที่เรียกว่าดานนะครับ ภูดานไห นะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรม ภูดานไห ดานนะครับไม่ใช่ด่านนะครับบางคนฟังก็อาจจะเป็นด่าน ดานนะครับภูดานไหเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีพระนอนเห็นไหมครับ นี่ครับร่มรื่นมากครับ พุทธสถานภูดานไหนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อยู่ที่ตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นี่เราเดินมาถึงลานจอดรถแล้วนะครับ นี่ครับจะให้ชมบรรยากาศที่ หน้า พุทธสถาน แห่งนี้นะครับนี่ครับ พุทธสถานภูด่านไหดินแดนพุทธธรรมเมตตาสตินะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรม ภูด่านไหสวยงามมากครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ